ข้อมูลตัวละคร Aquatic Scourge ผู้เงียบสงบหนึ่งเดียวแห่งทะเลกำมะถัน สวัสดีอีกครั้งครับท่านผู้ชมที่น่ารักทั้งหลาย Remy เดสเจอกันอีกแล้วนะครับกับคอนเทนต์ข้อมูลตัวละครใน part ที่ เก้า นั่นเอง ซึ่งในวันนี้เรามาพบกับ Aquatic Scourge จาก Terraria Calamity Mod นั่นเองครับ โดยก่อนที่ผมจะพาไปในส่วนของข้อมูลตัว Aquatic Scourge เรามาดูข้อมูลของแหล่งที่อยู่ของมันกันก่อนครับ อย่าง Lore ของ Sulphur Sea หรือทะเลกำมะถันกัน ชายฝั่งทะเลแห่งนี้ไม่เคยเป็นสถานที่ที่น่าอยู่เลย แม้ในอดีตจะเคยมีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่านี้มากควันพิษจากกิจกรรมอุตสาหกรรมของอาซาฟูเร่ที่พวยพุ่งขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง ได้ปล่อยไอออนที่มีฤทธิ์ในการกัดกร่อนสูงมากลงสู่ผืนน้ำทำให้ทะเลที่ควรจะเป็นอีกหนึ่งในไบโอมที่น่าอยู่ในปัจจุบัน ได้กลายเป็นหนึ่งในไบโอมที่อันตรายที่สุดไปซะได้ แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งส่วนใหญ่กลับสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายนี้ได้ โดยที่ทะเลแห่งนี้ได้รับความช่วยเหลือจากตัวซีวา ในการขุดให้มันลึกลงไปอีกด้วย สถานที่แห่งนี้เคยถูกมองว่าไม่สามารถเป็นสถานที่ที่อยู่อาศัยได้ด้วยซ้ำ และเมื่อมันเสื่อมโทรมลงไปมากกว่านั้นอีก ตัวเดรดอนจึงตัดสินใจเปลี่ยนสถานที่แห่งนี้ ให้กลายเป็นที่ทิ้งขยะในการทดลองของเขา เมื่อเวลาผ่านไปอีกหลายปีของการไม่ได้ดูแลเอาใจใส่เลย สถานที่แห่งนี้จึงได้เปลี่ยนแปลงไป จนไม่อาจย้อนหวนคืนสภาพเดิมได้อีก สรุปก็คือสถานที่แห่งนี้คือไบโอมทะเลปกติใน Terraria นี่แหละครับ แต่หลังจากการปล่อยไอออนของนครอาซาฟูเร่รวมถึงการขุดของซีวา และการทิ้งขยะทดลองของเดรดอน สุดท้ายทะเลที่เคยอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ก็ได้กลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ไม่ควรย่างก้าวเข้าไปครับ โดยที่ผมขอขยายความเกี่ยวกับอาซาฟูเร่หน่อยนะครับ นิดเดียวนิดเดียว จากข้อมูลของไอเทมที่มีชื่อว่า Lore ของอาซาฟูเร่เมืองนี้มักถูกเรียกว่านครแรกเริ่ม และมีประวัติศาสตร์อันปั่นป่วนที่ย้อนกลับไปถึงยุคแห่งดราโกนิก โดยที่ในเนื้อเรื่องปัจจุบันอารยธรรมอันแปลกประหลาดนี้ได้รับพลังจากความร้อนมหาศาลของโลกใต้พิภพ หรือก็คือไบโอม Underworld เนี่ยแหละ ซึ่งมอบศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดทั้งในด้านการป้องกันและอุตสาหกรรมทำให้นครแห่งนี้รุ่งเรืองนั่นเอง ซึ่งความสามารถของเหล่าช่างตีเหล็กของที่นี่นั้นก็เป็นที่เลื่องลือ ถึงขั้นที่เมื่อข้าชักจูงพวกเขาให้มาร่วมฝ่ายของข้า ข้าก็ไม่เคยขาดแคลนอาวุธเลย แม้จะพูดในฐานะผู้ที่มองย้อนกลับไปก็ตาม ข้าเองก็ยังรู้สึกเจ็บปวดที่จะต้องยอมรับว่าฝีมือของพวกเขาเองกลับเป็นต้นเหตุของการล่มสลายของเมืองทั้งเมือง สำหรับตัวแม่มดและข้าบรรยากาศของที่นี่นั้นมันเต็มไปด้วยความเศร้าโศกอันยาวนาน ที่ไม่อาจมีสิ่งใดที่เราจะสามารถทำได้อีกแล้ว โดยที่ในปัจจุบันนครแรกเริ่มอาซาฟูเล่ที่ผมกล่าวไป นั้นมีซากปรักหักพังอยู่ที่ไบโอม Brimstone Crags ครับ ซึ่งจากข้อมูลในวิกินครแห่งนี้ล่มสลายในช่วงเวลาที่แม่มดชั้นสูงสุดคารามิทัส เข้าสู้กับ Brimstone Elemental ครับ แม่นิดเดียวจริงๆรอซะยาวเลยนะ ต่อที่ Aquatic Scourge main หลักของคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ เริ่มที่ข้อมูลของมันใน Bestiary กันก่อน สิ่งมีชีวิตที่เงียบสงบซึ่งเร่ร่อนไปทั่วบริเวณทะเลกำมะถันแห่งนี้ การดำรงอยู่ของมันก็เพียงพอครับที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่กลัวจนหนีออกจากชายฝั่งกันเลยทีเดียว เมื่อไม่มีมันอยู่เพื่อยับยั้ง นักล่าที่น่ากลัวก็รู้สึกปลอดภัย ที่จะออกล่าในช่วงพายุฝนกรด สรุปคือเมื่อเจ้า Aquatic Scourge ถูกกำจัดไป ในช่วงอีเวนต์ฝนกรดก็จะเพิ่มระดับความอันตรายขึ้นอีกขั้นครับ เนื่องจากไม่มี Aquatic Scourge คอยคุมแล้วนั่นเอง ต่อที่ไอเทม lore ของมันกันครับ อสูรทะเลที่เคยยิ่งใหญ่ตนหนึ่ง จึงปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายได้เป็นอย่างดี ต่างจากเหล่า Scourge ตัวอื่นๆ ที่หิวโซและต้องไล่ล่าเศษซากอาหารเพื่อประทังชีวิตไปวันๆเท่านั้น แต่มันกลับอยู่ได้อย่างไร้ซึ่งกังวล โดยความที่จุลินทรีย์ของมันวิวัฒนาการอย่างรวดเร็ว จึงทำให้มันสามารถคงพฤติกรรมการกรองอาหารไว้ได้ แม้จะอยู่ในทะเลที่เน่าเฟะแค่ไหนก็ตาม ช่างแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตตัวอื่นๆในระบบนิเวศนี้โดยสิ้นเชิง แทบทุกสิ่งในทะเลกำมะถันแห่งนี้ล้วนดุร้าย ช่างน่าเสียดายที่ที่หลบภัยแห่งสุดท้ายของมันได้พังทลายลงแล้ว สรุปคือ Aquatic Scourge คือตัวที่ต่างจาก Scourge ตัวอื่นๆที่ปรับตัวได้ดีแม้กระทั่งในทะเลกำมะถันก็ตามครับ และยังมีอีกสองอย่างที่ผมสังเกตได้ครับ หนึ่ง คือท่อนแทบทุกสิ่งในทะเลกำมะถันนี้ล้วนดุร้าย แต่ Aquatic Scourge กลับไม่ได้ดุร้ายขนาดนั้นครับ มันไม่ได้โจมตีผู้เล่นก่อน หากเราไปเจอมันกำลังเล่ร่อนที่ทะเลกำมะถันแห่งนี้อะนะ สอง คือท่อนท้ายที่กล่าวว่าช่างน่าเสียดายที่ที่หลบภัยแห่งสุดท้ายของมันได้พังทลายลงแล้ว ก็คงจะเป็นวาระสุดท้ายของมันที่จะต้องถูก player ของเราสังหารไปในที่สุดครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของ Aquatic Scourge ผู้เงียบสงบหนึ่งเดียวแห่งทะเลกำมะถันจาก Terraria Calamity นั่นเอง เช่นเคยครับ ผมหวังว่าท่านผู้ชมจะพอใจกับคุณภาพผลงานของผมนะ และขอขอบคุณ Terraria Calamity Wiki สำหรับข้อมูลดีๆเช่นกัน ขอให้สนุกกับ Terraria และตัวละครที่คุณรักต่อไป อย่าลืมยิ้มในทุกๆวันละ สวัสดีครับ